วันที่ 7 กุมภาพันธ์ 2567 ค่ะ วันนี้เรามาเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาที่ยังรูปกายตอนเป็นสัมมาสัมโพธิสัตว์ค่ะ นั่นก็คือลุมพินี แน่นอนค่ะ สิ่งที่เราเห็นนี้คือความจริงทั้งในปัจจุบันและอดีต แต่ขณะที่พระโพธิสัตว์หยั่งลงสู่โลกใบนี้นั้น ไม่ใช่เยี่ยงนี้นะคะ ความสะอาดหมดจด ความบริสุทธิ์ของอากาศ ความไม่เศร้าหมองของอากาศ ซึ่งเกิดจากอุตุชรูปนั้น ย่อมแปรปรวนไป เป็นสิ่งที่ประณีตประเสริฐ เพื่อพระองค์ บุคคลทั้งหลายในโลกนี้ เมื่อพระมหาสัตว์หยั่งลงสู่โลก ย่อมมีความสะอาดหมดจดบริสุทธิ์ เข้าถึงความมีจิตโสมนัสยินดีโดยยิ่ง ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเทวดาก็ตามค่ะ ท่านเหล่านั้นจะมีจิตโสมนัส เพราะรู้ว่าการหยั่งลงของพระมหาสัตว์ในครั้งนี้นั้น ย่อมเป็นปัจจัยแก่การพ้นทุกข์โดยแท้ค่ะ เราทั้งหลาย หากไม่มีพระองค์แล้ว เราก็คงจะยากลำบากไปอีกนานในสังสารวัฏ อัคโคหมัสมิ โลกัสสะ เชโถหมัสมิ โลกัสสะ เศโถหมัสมิ โลกัสสะ อายมันติมาชาติ นัตถิธานิปุนัพพโวติ ค่ะ วันนี้เรามาเข้าเฝ้าพระมหาบุรุษ ผู้ทรงเป็นเอกอัครบุรุษอันประเสริฐ พระองค์นั้นที่หยั่งลงและประทับสู่โลกใบนี้ อาการของโลกใบนี้ รวมทั้งในหมื่นจักรวาล มีความแปรปรวนอย่างไรนะคะ นั่นก็คือเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีทั้งหมด ถึง 32 ลักษณะ ไม่ใช่อาการ 32 นะคะ เป็นอาการที่เกิดขึ้นจากพระมหาบุรุษผู้มีพระมหากรุณาต่อเหล่าสัตว์อันยิ่ง อุตุชรูปในขณะนั้นที่ภายนอกจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ มีความสงบเย็น เป็นขณะที่สัตว์โลกไม่เกิดขึ้นในขณะที่พระองค์ออกจากพระครรภ์มารดา เป็นขณะแห่งการที่สัตว์ที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน เลิกทะเลาะเบาะแว้ง สุนัขที่เคยกัดกับสัตว์เหล่าใดก็เลิกกัด แมวที่เคยทะเลาะกับหนูหรือเคยกินหนูก็จะเลิกนะคะ มีจิตเมตตาต่อกัน สัตว์ทั้งหลายที่เคยมีใจหยาบช้าก็จะมีใจอ่อนโยน เช่นเสือจะกัดกวางก็งดเว้นจากการกัดกิน สัตว์ที่อยู่ในนรกก็พ้นจากความเร่าร้อนจากนรก สัตว์ที่เคยเร่าร้อนกาย คือเปรตทั้งหลายนั้นก็จะพ้นจากความเดือดร้อน ความเร่าร้อนในกายค่ะ เราทั้งหลายนั้นถามว่ามีอาการอื่นๆอีกมากมายที่แผ่จากพระมหากรุณา พระเมตตาของพระองค์ที่ปรารถนาจะเกื้อกูลต่อเหล่าสัตว์ ไม่ใช่แค่ช่วงวันแห่งการหยั่งลงสู่โลกเท่านั้น เหตุเหล่านี้เกิดจากอดีตเหตุ ซึ่งบำเพ็ญบารมีมา 30 ทัศที่บริบูรณ์พร้อมที่จะก้าวลงสู่พระครรภ์และออกจากพระครรภ์สู่โลกใบนี้ เราทั้งหลายมาเข้าเฝ้าด้วยความนอบน้อมในความมีพระมหากรุณาอันหาประมาณมิได้ ด้วยบารมี 30 ทัศที่ทรงกระทำกิจบริบูรณ์แล้ว ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล้าวแด่พระมหาสัตว์เจ้าผู้ประเสริฐ ผู้หยั่งลงสู่โลกใบนี้ เพื่อเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ ด้วยพระธรรมคำสอนอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่ สัมมาปัฏฐานสี่ อิทธิบาทสี่ อินทรีย์ห้า พละห้า โพชฌงค์เจ็ด อริยมรรคมีองค์แปด กระทำกิจในพุทธกิจ 45 พรรษา ในอนาคตต่อจากที่นี้ไป ในขณะการตรัสรู้ 35 พรรษา ณ โพธิมณฑ์ ด้วยเสียงกล้าวพระพุทธเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ